เก่งนะเนี่ยอำเภอ
คนพัฒนา
สีสันนะคะ
เป็นจิตอาสาพัฒนาบ้านตน สร้างกกอกให้เจริญหายจน สร้างกกอกให้เจริญหายจน คิดอย่างลุงพลอยู่อย่างคนพอเพียง
มาแล้วแม่มาแล้วแม่
เขาเป็นคนดี
พี่อ๋อหายไปไหนเนี่ย
ใจพระ
พี่อ๋อไปไหน ล่างคืบอยู่ พี่อ๋อ มาเร็ว
เถิดนา เพราะลุงพลเขาเป็นคนพัฒนา มาช่วยอาสาให้กกอกยั่งยืน
แม่เพิ่นเลย
ฮะ
แม่เพิ่นเลย
ใช่ละแม่
จะมาจากไหนเขาใส่ใจ
มีมีรถ
ไปเอาแล้วแม่
มาจากทุกแห่ง
ไปกระซิบเนี่ย
ยูทูบเบอร์มาจากทุกแห่ง
ฮะ
อ่ะ
ไปตัวเจ้าไปไปไป
เป็นกำลังใจให้ทุกคน
ของมันแรงเฮ้ย
ของแรงจริงครับ
ชัดเลย อะไรหล่นอะไรหล่น
อะไรหล่นนะ
ลุงขโมยขาเตียง
เจ้าขโมยขาเตียงเลยลุง
ขโมยขาเตียง
เสร็จภารกิจลุงก็เลยรีแลกซ์นิดนึงนะครับ
เราประกอบเตียงเสร็จแล้วประกอบของแล้วรอมอบนะคะ
อันนี้ช่วงรอมอบครับผม
นิดนึง
<laughs>
เฮ้ยระวังมือสิไข่น้ำล่มเด้อ
สร้างกกอกให้เจริญหายจน สร้างกกอก
เดี๋ยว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 
หายจน อย่างลุงพลอยู่อย่าง
แป๊บนึงแป๊บนึง
มา
ไปไปพี่อ๋อแอลดีนะ
ห้ามบังกล้องเด้อ
เร็วๆพี่อ๋อ FC เรียกร้อง
มาดูพี่หน่อย
ป้าอย่าบังกล้องพี่อ๋อป้า
เป็นกำลังใจให้ทุกคน
ตามลงตามลงไปสารวัตร
จะเกิดอะไรเราจะไม่ยอม กำลังใจเรา FC
ครับผมเป็นความสนุกสนานนะครับผม หลังจากเราจัดเตรียมเสร็จแล้ว
คนหน้าตาดี ดูเรื่องเวทีบานสุ เปอร์สตาร์ เอาเพลงเตางอยคอยอายมันเป็นตานายแบบสไตล์ลุงพล ไปใส่มีแต่คนเขายอง ไปใส่ก็มีแต่คนเขายอง เป็นเทิงนักร้องนายแบบคุณตัว ลุงพลเป็นยูทูบเบอร์ ลุงพลก็เป็นยูทูบเบอร์ ไปใส่อำเภออย่าลืมเบิ่งลุงพล
โอ้โห ใจแกร่งกล้าดำภูผาลีไฟ ดู step ดู step ดู step
นี่
โต
โต
วิสัยทัศน์
โอ้
ไม่ยัง
มองการไกล เขาเป็นคนขยัน แบ่งปันเป็นคนมีน้ำใจ เกิดเป็นคนต้องดิ้นรนกันไป มีปัญหาเรามาช่วยแก้ไข นี่คือน้ำใจของคนไทยสามัคคี
โหดพ่อแล้ว ฮะ กระด้างป้ากระด้าง โอ้โหต้นหากระแปเขาแบบเพิ่งจะเห็น ว่ามันก็คืออันนี้ยังก่อน คือซอมบี้อยู่ได้บัดนึงก่อนเมื่อกี้นี่ไหม
คนหน้าตาดี อยู่เทิงเวทีปานซูเปอร์สตาร์ เอาเพลงเตางอยคอยอายคนเป็นตานายแบบสไตล์ลุงพล
ไม่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เมื่อกี้นี่แดดออก
มีแต่คนเขายอม ไปใส่ก็มีแต่คนเขายอมเป็นทั้งนักร้องนายแบบคุณตัว ลุงพลเป็นยูทูบเบอร์ ลุงพลก็เป็นยูทูบเบอร์ไปใส่อำเภออย่าลืมเบิ่งลุงพล
คนธรรมดา แต่ใจแกร่งกล้าดังภูผาลีไฟ
ไม่ยังอ่ะฟัดยังวันนะบ้าน
วิสัยทัศน์เป็นคนทันสมัย วิสัยทัศน์เป็นคนทันสมัย คิดมองการไกลอยู่คนไทยเปลี่ยนแปลง ลุงพลเขาเป็นคนขยัน แข็งแบ่งปันเป็นคนมีน้ำใจ เป็นคนต้องดิ้นรนกันไป มีปัญหาเรามาช่วยแก้ไข นี่คือน้ำใจของคนไทยสามัคคี
อ่ะเหมือนจะมาแล้ว เปิดเพลงก็จังมาใหม่ๆจังมา แล้วรถไฟเข้ามาหรือว่า
ลีลานะคะแต่ละคนดูว่านะคะ FC ก็จะลีลาสุดเด็ดเหมือนกันแล้วนะ พี่ออนลำแล้วนะคะพี่ออนลีลาท่านะคะลีลาท่าทาง
ครับผมอันนี้ก็เป็นความสนุกสนานนะครับผมไม่เครียดนะครับผม
เอาลงคลิปแบบเมื่อกี้เนี่ยเว้ย
<laughs> เอาต่อไหม ของลุงไทยบ้านนอกเนี่ย
เออ
เข้าไปสมอน
อย่าเข้าไปเยอะ อย่าเข้าไปหลายๆ เขาจะว่าเขาห่วยอ่ะ
ครับเรียบร้อยครับยายสมอนมาแล้ว
เขาจะหาว่างานลุงพล
นี่ครับป้าเอกลักษณ์ น่าจะแข่งสติ๊กไหม
ไปกินนะ อำลาคือญาติพี่น้อง มายามถือกล้อง ลงช่องยูทูบคือเขา
ยัง
สั่งหาเรื่องอายถ่ายไปก็เห็นเป็นเงา คลิปได้ปล่อยไปซึมเศร้า กล้องมันเก่าเก็บจากพ่อไก่ อุหายอุหิวยานยืนบ่มนาแล ยำจีหนังแห่ง เศร้าแรงนอนเฝ้า
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่แบบว่าเราจัดเตรียม ศูนย์พักคอยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็รอแค่ส่งมอบแค่นั้นนะครับผมเนาะ ก็เป็นการรีแลกซ์พักผ่อนไปนะครับผมเนาะเป็นเรื่องสนุกสนานความอบอุ่นของยูทูบเบอร์บ้านลุงพลนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม เป็นความสนุกสนานนะครับผมอย่าดราม่าครับ ผ่อนคลายผ่อนคลาย